ดอกปุดครับ
ดอกอะไรนะคะ
ดอกปุด พืชตระกูลขิงคานะครับ
ดอกปุด ดอกมันสวยอะ
นั่นโน่นดอกสวยอยู่ด้านบน
ข้างบน
นั่นดอกบนนะ เห็นไหม
นี่
ดอกนี้ก็ด้วย
ดอกปุดนี่ตระกูลขิงข่า
พืชตระกูลขิงข่าที่นำพัดทำวันก่อน
อ๋อ
ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าปุดเป็นปุดคางคกหรือปุดอะไรตัวนี้ บางชนิดลูกมันก็กินได้
ดอกแดงๆเหลืองๆอ่ะมันมีอ่ะ
เหลืองๆส้มๆสวยเลย
นึกว่ามันจะชูก้านขึ้นอีกอ่ะ แล้วต้นมันอยู่ไหนคะเนี่ยไม่เห็นต้นเลย
เนี่ย
อ้าว ต้นอยู่ที่ดอกอยู่ที่นึง
มันไปตามรากด้านล่างไง มันจะออกดอกตามพื้นดินแล้วก็ออกเนี่ย มันจะแตกหน่อไปเรื่อยๆมันไม่อยู่เป็นกอ เป็นกอก็กอเล็กๆกินได้หน่อมันกินได้ครับผมเอาไปแกงกับ
หน่อมันเหมือนดาราไหมคะกินได้ไหม รสชาติเหมือนดาราเด๊ะเลย
ไม่เหมือนอันนี้มันไม่ร้อนๆไม่เปรี้ยวๆเอาไปผัดก็ได้แกงก็ได้
เขาทำอะไรกินนะคะ มาถึงยอดมาถึงหน่อนี้เหรอคะ
ปอกด้านใน
เอาหน่อนี้ไปต้มไปกินได้
ใช่แล้ว
ไอ้ดอกมันนะกินได้ไหมเหมือนดอกดาราไหมคะ
ดอกมันไม่เคยกินครับผม แต่ต้นกินได้แน่นอน ลอกออกมาได้เลย
อ๋อ
จะลองดูไหมจะปอกให้ดู
โอเคค่ะ
นี่แหละดาหลาดาหลา ไม่ใช่ดาหลานี่คือปุด เนี่ย
เพิ่งรู้ว่าดอกปุดกินได้
นี่ต้นมัน
ต้นปุด
เพื่อการศึกษาและวิจัยนะ
ใช่ค่ะไม่ได้ทำลายนะคะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่
ปกติชาวบ้านก็มาหาเก็บเหมือนกันใช่ไหมคะ
หาเก็บกินยังเอาไปเมื่อเดือนที่แล้วที่เขาเปิดป้ายอ่ะเอาไปผัดกับ หมูแล้วก็ยอดเขียง ปุดนี่แหละ